3 งาน 78 ตารางวา พร้อมบ้าน 1 หลังนะครับ นี่เลยบ้านหลังนี้เลยนะครับ โฉนดครุฑแดงครับ ขาย 1,300,000 บาทนะครับ แปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองกวางอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ นี่คือห้องนอนนะครับ1ห้อง นะครับ ส่วนข้างๆตรงนี้ นี่ เข้ามาดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่คือห้องนอนนะครับ อันนี้คือห้องน้ำนู่นเข้าไปคือห้องครัว ภายในบ้านเนี่ยจะมี3ห้องนอน นะครับ3ห้องนอน1ห้องน้ำปูกระเบื้องทั้งหลังนะครับ บ้านหลังนี้อยู่บ้านเลขที่เขามีบ้านเลขที่ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูตรงนี้ ดูรอบๆก่อนนะครับ นี่บริเวณหน้าบ้านนะครับ ก็จะประมาณนี้ บ้านเนี่ยมันจะติดถนนลาดยาง ทางสาธารณประโยชน์นะครับ ล้อมไปทางนู้นเลย เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูนะครับ มันจะเลาะข้างบ้านเข้าไปเลยนะครับ ทางขึ้นบ้านจะประมาณนี้ นี่เขาทำเป็นสัดส่วนสวยงามเลยครับ นู่นภายในบ้านก็จะประมาณนี้ครับ นี่ประมาณนี้เลยครับ ข้างในนู่นก็จะมีห้องอยู่แถบขวามือ นะครับ เป็นเหลี่ยมๆอยู่ตรงนั้นนะขวามืออีกห้องนึง นะครับนะ3ห้องนอน1ห้องน้ำและ1ห้องครัวท้ายบ้านอยู่ตรงนู้นนะครับ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ข้างๆบ้านนะครับ นี่ เขาจะปลูกเป็นสวนพืชผักกินได้ทั้งหมดเลยนะครับ มีต้นมะพร้าวด้วย นี่ สวนข้างบ้านสวยงามมาก ไฟฟ้าประปามีแน่นอน แถมไฟรายทางก็มีนะครับ อินเทอร์เน็ตก็ผ่านนะ นี่ครับ บริเวณหน้าบ้านจะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูบ้านอีกทีหนึ่ง นี่ครับบ้านเลขที่ เดี๋ยวไปดู ปากทางเข้าบ้านหลังนี้กันว่าเป็นยังไง ตรงข้ามกับทางสาธารณะหรือหน้าบ้านเนี่ยนะจะมีเพื่อนบ้านเต็มหมดเลยนะครับ เพื่อนบ้านเยอะนะ นี่ทางสาธารณะอย่างนี้ คุณลุงเขาก็จะปลูกเป็น เขาเรียกอะไรนะ ต้นมะขามเป็นรั้วข้างบ้านทางซ้ายมือไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่บริเวณหน้าบ้านจะกว้างๆอย่างนี้เลย หน้าบ้านเขาก็จะมีต้นไม้เนี่ยเขาเรียกต้นอะไรครับเนี่ยอยู่2ต้นนะครับ บ้านคุณลุงเนี่ยเขาจะล้อมรั้วไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ล้อมรั้วไปยันหลังบ้านก็มีรั้วเนี่ย ไปหมดเลยนะครับ ล้อมทั้งเกือบ1ไร่เนี่ยล้อมหมดเลยนะครับ มีรั้ว รอบขอบชิดอย่างดี เดี๋ยวพาไปดู ทางหลวงแผ่นดินเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยครับเขาเรียกว่าเส้น 3357 เห็นไหมครับ ไอ้ตรงเหลืองๆนั่นนะครับ นั่นนะครับ ขวามือเนี่ยไป อำเภอโพธาราม ซ้ายมือเนี่ย ไปวัดหนองยายบัวประมาณ 400 เมตร ถึงวัดเลยครับ แล้วก็มีตลาดนัดด้วย นี่ของเพื่อนบ้านนี่ก็จะมีอยู่ข้างๆนี่ นะครับ ไปเดี๋ยวผมพาเดินไปดู ทางสาธารณะที่ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเลาะไปข้างบ้านเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ส่วนบ้านคุณลุงก็ประมาณเนี้ย ของคุณลุงมาลัยนะครับ ผมไม่ได้เข้าไปนะ ถ้าถูกใจแล้วเข้ามาในแปลงที่ดินเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ นี่ครับ ของเพื่อนบ้านก็จะประมาณนี้ ก็จะเลาะไปเรื่อยแบบนี้ครับ สวนของคุณลุงก็จะประมาณนี้ เพื่อนบ้านเยอะนะครับตรงนี้ ห่างจากกรุงเทพนะแค่80 กิโลเอง แล้วก็ห่างจาก อำเภอโพธารามน่ะประมาณ38 กิโลได้นะครับ น่าจะได้อยู่ นี่ซ้ายมือก็จะเป็นดงอ้อยโล่งๆอย่างเงี้ยครับ มองเป็น ทิวทัศน์บรรยากาศดีมากเลย มองไกลๆนู่นครับ เห็นเสาไฟฟ้าเนี่ย เสาไฟฟ้านะครับ เส้น 3357 ไปอำเภอโพธาราม หรือว่าไปจังหวัดราชบุรีได้เลย นะครับ นี่ มีต้นมะพร้าวนะครับ นู่นบ้านของคุณลุงมาลัยเนี่ยท้ายบ้านจะมาทางนี้ครับ แปลงนี้น้ำไม่เคยท่วมนะครับ แปลงนี้น้ำไม่เคยท่วม มาถึงตรงนี้ครับ ถึงต้นมะพร้าวต้นนี้ครับ เนี่ยท้ายบ้านถ้าเราหันหน้าเข้าที่ดินเนี่ย ทางนี้อยู่ซ้ายมือ ทางเนี่ยมันจะเลาะมาทางซ้ายมือนะครับ ทางลาดยางเนี่ยกว้างประมาณ 4 เมตรนะครับ 4 เมตร ถ้ารวมไหลทางข้างละ 50 ก็ประมาณ 5 เมตรนะครับ นี่เป็นสแลมขึงแบบนี้ครับ ไปชิด ด้านขวานู่นเลย ของแปลงที่ดิน ส่วนซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนบ้านทางนั้นเลยนะครับ เข้าไปข้างในนู่น นะครับ อันนี้เป็นทางตันนะครับ สนใจก็สอบถามผมเพิ่มเติมได้นะครับ โอเค ผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ